สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพี่บิ๊กก็จะมารีวิวตู้ไอศครีมโฮมเมดหรือว่าตู้แช่ไอติมนั่นเองนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะมีตู้นี้นะครับผมไปตั้งไว้ที่ร้านหรือว่าอยากจะลองทำไอศครีมโฮมเมดแล้วก็เปิดขายหน้าร้านนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านอกจากตู้ไอศครีมโฮมเมดแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรไปบ้างนะครับสิ่งแรกที่จะได้ไปนะครับก็คือสูตรไอติมแล้วก็สูตรไอศครีมต่างๆนะครับพร้อมกับวิธีใช้งานของตู้ไอศครีมนี้ครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทำไอศครีมนะครับก็จะมีมอเตอร์มือจับครับผมแล้วก็มีตะกร้อนะครับมีเครื่องปั่นครับผมแล้วก็มีโถปั่นนะครับวิธีใช้งานก็ง่ายมากเลยครับแค่ประกอบเข้ากันแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็เปิดมอเตอร์ได้เลยครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะปั่นวิปปิ้งครีมนะครับส่วนเครื่องปั่นมือแบบนี้ก็จะปั่นเวลาที่เราแช่ไอศครีมมาแล้วเนี่ยเราก็จะปั่นเพื่อให้เนื้อเนียนนะครับผม นี่ก็เป็นในส่วนของถังไอติมนะครับก็จะมีขาตั้งให้ด้วยนะครับผมสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมเมื่อเปิดเข้ามานะครับก็จะมีที่ตักไอศครีมก่อนเลยนะครับที่จะแถมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตะแกรงนะครับเผื่อเราทำเป็นไอติมแบบเป็นแท่งนะครับหรือว่าไอติมแบบเป็นกระปุกไว้นะครับก็สามารถใส่ที่ตะแกรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอ่างไอศครีมนะครับเวลาที่เราทำส่วนผสมเสร็จแล้วเนี่ยก็นำมาใส่อ่างได้เลยนะครับเป็นสเตนเลสอย่างดีเลยนะครับแล้วก็อ่างเนี่ยบรรจุได้เยอะมากเลยครับมีอยู่3ใบด้วยกันนะครับผม และตัวนี้ก็จะเป็นถาดรองนะครับเป็นสเตนเลสเช่นกันครับในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะเป็นกล่องพลาสติกนะครับเผื่อเราจะทำสำรองไว้หรือว่าอาจจะใส่ไอศครีมรสอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมก็เป็นด้านในของตู้ไอศครีมโฮมเมดนะครับเวลาที่เราทำความสะอาดเนี่ยก็จะมีที่ระบายน้ำออกไปด้วยนะครับวิธีประกอบนะครับก็ประกอบไม่ยากเลยครับผมให้ใส่กล่องพลาสติกลงไปก่อนนะครับจากนั้นก็วางถาดของเราลงไป ตามด้วยอ่างใส่ไอศครีมนะครับผมก็จะมีที่กันกระแทกให้ด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ใส่อ่างไอศครีมของเราลงไปเลยครับตามด้วยตะแกรงนะครับผมวิธีประกอบก็ประกอบไม่ยากเลยนะครับทีนี้สินค้านี้นะครับผมจะเป็นสินค้าที่ Pre-order นะครับสามารถสั่งจองไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะได้ของประมาณ 15-20 วันนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับดูตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับพี่บิ๊กก็จะพาเพื่อนๆมาทำไอศครีมนะครับโดยที่จะมีการใช้อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ใช้ตู้ไอศครีมนี้ในการแช่ไอศครีมนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ